สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ 2556 นะครับ ตัวแรกก็เป็นตัวน้ำประปาไทยนะครับ ก็เป็นเรื่อง meeting นะครับ เพราะผลประกอบการนะครับ ก็ดูจากผลประกอบการเนี่ยในไตรมาส 2 นะครับ ประกาศออกมาอยู่ที่ 522 ล้านนะครับ ลดลง 7.4% เทียบ year on year นะครับ ออกมาเนี่ยก็ต่ำกว่าที่เรามองไว้นิดหน่อยนะฮะ ต่ำกว่าที่เราคาดไว้สักประมาณ 2.68% นะครับ อันนี้ก็เนื่องจากการยังรับรู้ขาดทุนจาก CKP เป็นหลักนะครับ แม้ว่าจะมีภาษีคืนของ ตัวน้ำประปา ปทุมเนี่ยเข้ามาอีกเล็กน้อยนะครับ โดยตัวรายได้เนี่ยใกล้เคียงกับที่เรามองไว้นะฮะ ส่วนตัวกำไรที่ออกมาต่ำกว่าที่คาดอย่างที่บอกเนื่องจากว่าเดิมตัวของ PTW เองเนี่ยมีภาษีคืนเข้ามานะฮะประมาณ 22.7 ล้าน แต่ก็เป็นเน็ตกับตัวขาดทุนส่วนแบ่งขาดทุนของตัว CKP นะครับ ซึ่งเรามองว่าจะกำไรอยู่สักประมาณ 21 ล้านกว่าบาทนะครับ แบ่งมานะครับ แต่กลายเป็นว่าตัว CKP เนี่ยแบ่งขาดทุนกลับมาเป็น 21 ล้านก็คือกลับข้างกันเลยนะฮะ ก็เลยทำให้ตัวกำไรเนี่ยออกมาน้อยกว่าที่คาดเอาไว้นะครับ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ครึ่งปีแรกเนี่ยตัวกำไรยังโตได้ประมาณเกือบ 21% นะฮะ สาเหตุก็เนื่องจากในไตรมาส 1 กับไตรมาส 2 เนี่ยมีการรับรู้นะครับภาษีคืนของตัว PTW เข้ามา สักประมาณเกือบๆ350 ล้านนะครับ ก็เลยยังเป็นตัวที่ช่วยให้กำไรเนี่ยยังเติบโตได้อยู่นะครับ โดยได้ประกาศจ่ายเงินปันผลในครึ่งปีแรกด้วยนะครับ สลึงหนึ่งนะครับ ตามที่คาดเอาไว้ XD วันที่ 7 สิงหาแล้วก็จ่ายวันที่ 23 สิงหานะครับ ในเรื่องของ มาตรการทางภาษีนะฮะอย่างที่เราเคยออกบทวิเคราะห์ไปในฉบับก่อนหน้าว่าทั้งตัว TTW แล้วก็ PTW เนี่ยได้ความช่วยเหลือจาก BOI ที่อนุมัติมาตรการช่วยเหลือน้ำท่วมเพื่อฟื้นฟูการลงทุนนะครับมูลค่า 1,187 ล้านนะครับ ไป meeting เนี่ยก็ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของระยะเวลาการใช้นะครับ แต่ จากการที่ตัวบริษัทเองเนี่ยได้สอบถามไป BOI เนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่ในปีนี้เนี่ยจะสามารถใช้สิทธิในเรื่องของการลดหย่อนภาษีปีนี้เนี่ยได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คงต้องรอติดตามความคืบหน้าตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากสามารถใช้ในปีนี้ได้เนี่ยเขาก็จะใช้ในครึ่งปีหลังเลยนะครับ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะช่วยลดภาษีลงได้สักประมาณ 190 ล้านบาทนะครับสำหรับในครึ่งปีหลังนะครับ ในส่วนของเรื่องการเปิดประมูลบิดนะฮะโรงไฟฟ้านะครับ ก็ตอนนี้รอ TOR จากเทศบาลนะครับอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นโรงไฟฟ้าขนาด 6 ไม่เกิน 6 เมกะวัตต์นะครับ เงินลงทุนเนี่ยสักประมาณ 900 ล้านบาทนะครับ แต่เนื่องจาก หน่วยงานราชการอย่างที่ทราบนะฮะก็จะมีความล่าช้าอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็คงต้องตามดูว่าโครงการนี้จะสามารถเปิดบิดได้ในปีนี้หรือเปล่านะครับส่วนในเรื่องของการขยายกำลังการผลิตเนี่ยตัว TTW เองเนี่ยก็มองว่าน่าจะได้ข้อสรุปในเรื่องของการขยายกำลังการผลิตในไตรมาส 4 ปีนี้นะครับซึ่งอาจจะเป็นแผนใหม่นะครับที่จะก่อสร้างขึ้นมานะครับส่วนของตัวน้ำประปาปทุมเนี่ยต้องมีการเจรจากับการประปาภูมิภาคใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะเนื่องจาก บอร์ดของเขาเนี่ยลาออกยกชุดนะครับก็เลยต้องมีการเจรจากับบอร์ดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของการขยายกำลังการผลิตเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะจากเดิมเนี่ยมองว่าอาจจะขยายขึ้นมาอีกประมาณสัก 100,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตามจำนวนนี้นะฮะอาจจะน้อยกว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงที่จะต้องคุยกับการประปาภูมิภาคอีกทีหนึ่งนะครับเราก็มีการปรับในเรื่องของกำไรนะครับ ปี 56 ลงนะครับในแง่ของรายได้ไม่ได้มีการปรับอะไรนะครับก็ยังคงมองปริมาณการขายน้ำเนี่ยยังโตอยู่ที่สักประมาณ 5% นะครับแม้ว่าตัวปทุมเองเนี่ยอาจจะโตน้อยกว่าคาดนะครับแต่เราก็เห็นตัว TTW เนี่ยโตดีกว่าคาดน่าจะเน็ตกันออกไปได้นะครับแล้วก็ตัวที่เราปรับลดเนี่ยก็คือในเรื่องของส่วนแบ่งกำไรจากตัว CKP นะครับเนื่องจากว่าในครึ่งปีแรกเนี่ย ตัวกำไรของส่วนแบ่งกำไรที่รับรู้จาก CKP เข้ามาเนี่ยอยู่แค่เพียงสักประมาณ5ล้านนะครับก็ต่ำกว่าที่เรามองไว้ทั้งปีว่าจะมีกำไร150ล้านเราก็เลยมีการปรับลดส่วนแบ่งกำไรตรงนี้ลงก็เลยทำให้ตัวกำไรเนี่ยลดลงจากที่เคยมองเอาไว้สักประมาณ100ล้านครับแล้วก็อย่างที่บอกนะฮะถ้าเกิดสมมุติหากใช้สิทธิ์ไปที่ประโยชน์ทางภาษีนะครับ BOI ได้เนี่ยก็จะมีการบวกกำไรเพิ่มเข้าไปได้อีก190ล้านนะซึ่งก็ต้องตามดูนะครับเราได้มีการเปลี่ยนวิธีนะครับประเมินมูลค่าของตัว TTW มาเป็น Sum of the Parts นะครับก็คือในเรื่องของธุรกิจน้ำประปานะครับบวกด้วยเงินลงทุนในตัว CKP นะครับซึ่งก็ได้ราคาเหมาะสมอยู่ที่ 11.50 บาทนะครับก็ยังคงคำแนะนำ ทยอยซื้อนะครับ จบแล้ว
เต็ม เดี๋ยวฉันลอง ตรงคำว่าออกกอไก่มันหายไป
ต่อที่ KTC นะครับ จากการเริ่มกลับมาทำแคมเปญทางการตลาดเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้สินเชื่อของ KTC ไตรมาสนี้นะครับเติบโตจากไตรมาสก่อนนะครับที่มีสินเชื่อหดตัวลงนะครับจากการชำระคืนของลูกหนี้ นอกจากนี้นะครับ KTC ยังมีนโยบายการปรับลดค่าใช้จ่ายการเร่งเก็บหนี้นะครับจะส่งผลดีต่อผลประกอบการต่อเนื่องในช่วงไตรมาส 2 ด้วยนะครับ ผู้บริหาร KTC นะครับตั้งเป้ากำไรปี 56 เติบโตจากปี 55 นะครับที่มีกำไรสุทธิ 255 ล้านนะครับไม่ต่ำกว่า 2 เท่านะครับ
เดี๋ยว
โดยทางฝ่ายคาดว่าสินเชื่อที่เพิ่มขึ้นนะครับรวมไปถึงการปรับลดค่าใช้จ่ายนะครับและการเร่งเก็บหนี้นะครับจะทำให้ KTC มีกำไรสุทธิไตรมาส 2 นะครับที่ 230 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นจากไตรมาส 2 ปีก่อนนะครับถึง 167% แต่ลดลงจากไตรมาส 1 ที่ผ่านมานะครับ 45% นะครับเนื่องจากไตรมาสก่อน KTC มีกำไรจากการขายเงินลงทุนจำนวนมาก อย่างไรก็ตามนะครับคาดว่ากำไรจากการดำเนินงานปกติยังคงเติบโตต่อเนื่องอีกในไตรมาส 2 นะครับโดยคาดว่าจะมีกำไรปกติ 288 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นจาก 255 ล้านในไตรมาสก่อน การทำแคมเปญทางการตลาดนะครับคาดว่าจะทำให้สินเชื่อของ KTC เติบโตขึ้นจากไตรมาสก่อนนะครับที่มีสินเชื่อหดตัวลงเนื่องจากการชำระคืนสินเชื่อของลูกค้านะครับที่เข้ามาสูงกว่าสินเชื่อที่ปล่อยได้ใหม่ โดยทางฝ่ายคาดว่า KTC นะครับจะมีสินเชื่อเติบโตขึ้นในไตรมาสนี้ประมาณ 2.5% อย่างไรก็ตามนะครับมีความเป็นไปได้ที่อาจจะได้เห็นการเพิ่มขึ้นของ NPL อีกในไตรมาสนี้นะครับหลังจากไตรมาสก่อน KTC ก็มี NPL เพิ่มสูงขึ้น เป็น 4% จาก 3.8% ในไตรมาสก่อนหน้าซึ่งทำให้คาดว่า KTC จะยังคงมีการตั้งสำรองสูงถึงประมาณ 1,200 ล้านบาทเหมือนในไตรมาสก่อน การตั้งเป้ากำไรปี 56 นะครับของผู้บริหาร KTC นะครับที่คาดว่ากำไรจะเติบโตจากปี 55 ประมาณ 2 เท่านะครับ ในมุมมองทั้งฝ่ายเห็นว่าเป็นการตั้งเป้าที่ค่อนข้าง conservative นะครับเมื่อเทียบกับการปรับปรุงทางด้านการปรับลดค่าใช้จ่ายนะครับและการเร่งเก็บหนี้ที่ KTC ทำได้ในปีนี้นะครับโดยทางฝ่ายคาดว่าปี 56 นะครับ KTC จะมีกำไรสุทธิที่ 973 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง 282% จากความเสี่ยงที่มีมากขึ้นต่อการเติบโตของเศรษฐกิจนะครับและสินเชื่อบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับ เราจึงทางฝ่ายจะปรับลดราคาพื้นฐานของ KTC ลงนะครับหรือลดลงไป 44 บาท 25 สตางค์นะครับ ยังคงเป็นราคาที่มี upside gain อยู่พอสมควรนะครับและ KTC เป็นปัจจัยพื้นฐานที่พลิกฟื้นอย่างชัดเจนในปีนี้นะครับยังได้นำทยอยซื้อนะครับสำหรับ KTC อันนี้หัว มาต่อที่ PTTGC นะครับ จากเหตุท่อรับน้ำมันดิบรั่วเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมนะครับที่มีปริมาณน้ำมันรั่วราว 50,000 ลิตรนะครับหรือ 316 บาร์เรลนะครับ หลังจากฉีดพ่นน้ำยาสลายทาง PTTGC เผยว่ามีคราบน้ำมันสลายลงครับเหลือราว 5,000 ลิตรและบางส่วนได้ไหลเข้าสู่อ่าวพร้าวนะครับ โดยปัจจุบันผู้บริหารเผยว่าสามารถกู้ได้แล้วราว 50% นะครับและคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 13 วันกว่าจะนำ อ่าวดังกล่าวกลับคืนสู่สภาพใกล้เคียงเดิมนะครับ ส่วนน้ำมันดิบที่อยู่ในเรือทาง PTTGC อาจพิจารณาถึงการ ทำท่อรับน้ำมันใหม่เข้ามาทดแทนนะครับหรือการนำเรือเล็กเพื่อขนน้ำมันเข้าสู่ฝั่ง ด้านความเสียหายจากทรัพย์สินและธุรกิจหยุดชะงักนะครับแม้ว่าจะไม่มากเนื่องจากปัจจุบัน PTTGC ยังคงเดินเครื่องในส่วนของโรงกลั่นและปิโตรเคมีได้ปกติ ประกอบกับตัวน้ำมันดิบก็มีประกันภัยการขนส่งสินค้าทางทะเลนะครับแต่ทว่าความเสียหายสำคัญสุดคือส่วนรับผิดชอบต่อบุคคลที่3นะครับซึ่งทาง PTTGC ยังอยู่ระหว่างประเมินส่วนนี้ อย่างไรก็ตาม PTTGC ยังมีวงเงินประกันครอบคลุมส่วนนี้อยู่50ล้านเหรียญสหรัฐ ด้านระดับการซื้อขายปัจจุบันนะครับซื้อขายอิงที่ Price per book 1.2 เท่านะครับต่ำกว่าระดับเทรดในอดีต ที่ Price per book ด้านล่างนะครับที่ 1.3 เท่าทางฝ่ายจึงแนะนำซื้อนะครับโดยมีราคาพื้นฐานนะครับอิงที่ Price per book 1.5 เท่าที่ราคา 84 บาท ต่อที่ Maybank กิมเองนะครับ รายงานผลประกอบการไตรมาส 2นะครับมีกำไรสุทธิ361 ล้านนะครับต่ำกว่าที่คาดนะครับเนื่องจากมีค่าใช้จ่ายและอัตราภาษีสูงกว่าที่คาดไว้นะครับ โดยกำไรไตรมาสนี้นะครับเพิ่มขึ้นถึง 107% year on year นะครับจากมูลค่าการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นถึง 102% year on year เช่นเดียวกัน เทียบกับไตรมาส 1ที่ผ่านมานะครับที่มีมูลค่าการซื้อขายลดลง 13% Q on Q นะครับส่งผลให้กำไรสุทธิไตรมาสนี้นะครับปรับลดลง 35% Q on Q จากกำไรสุทธิครึ่งปีแรกนะครับที่915ล้านบาทนะครับซึ่งสูงกว่าปีก่อนที่มีกำไรสุทธิครึ่งปีที่355ล้านนะครับถึง 157% ทำให้คาดว่า Maybank กิมเองนะครับจะมีการจ่ายปันผลระหว่างกาลเพิ่มขึ้นเป็น50สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ยิวที่ 2.1% สูงกว่าปีก่อนนะครับที่มีการจ่ายที่35สตางค์ Maybank กิมเองเป็นบริษัทหลักทรัพย์นะครับที่มีการรักษาส่วนแบ่งตลาดค่านายหน้าอันดับหนึ่งมาได้อย่างยาวนานนะครับและเป็นหุ้นที่ให้ผลตอบแทนเงินปันผลสูงนะครับ คงราคาพื้นฐานไว้ที่28บาทนะครับและยังคงแนะนำซื้อนะครับสำหรับ Maybank กิมเอง
ปูนซีเมนต์ไทยนะครับก็ประกาศงบเมื่อวาน ดีกว่าคาดสัก 10% นะครับออกมา 9,900 นะครับ ก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะครับ 131% year on year 12% Q on Q รายได้เพิ่ม ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า อันนี้ก็เป็นเพราะว่าเป็นช่วง low season ของทุกธุรกิจหลักแต่ margin นี่ดีขึ้นชัดเจนนะครับเพราะว่าการพลิกฟื้นของธุรกิจปิโตรเคมีปูนซีเมนต์ก่อสร้างนะครับนอกจากนี้ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมเงินปันผลจากเงินลงทุนเนี่ยมีส่วนช่วยอย่างมากในการเติบโต ของกำไรนะครับใน Q2 นะครับภาพรวมเนี่ยดีกว่าคาด 10% ใน Q3 4เนี่ยใน Q3 นี่คิดว่าธุรกิจปิโตรจะเข้าสู่ฤดูขายนะครับส่วน ปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้างเขาก็คิดว่ายังไปได้ดีนะครับว่าอุปสงค์ปูนเนี่ยครึ่งหลังน่าจะโตอีก 8-9% กำไรปีนี้น่าจะเติบโต 46% โมเมนตัมยังไปได้ดีนะครับก็ยังมีข่าวเรื่องการขยายกิจการในภูมิภาคอย่างต่อเนื่องคิดว่าจะมีข้อสรุปการซื้อกิจการกระดาษในอินโดนีเซียอีก แนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐาน 490 บาท LPN นะครับยอดจอง Q1 เนี่ยเยี่ยมนะครับโครงการใหม่เปิดมา 3 อันนี่ขายหมดนะครับเพราะฉะนั้นครึ่งแรกเนี่ยได้มาแล้ว 15,000 นะครับเป้า 21,000 คิดว่าครึ่งหลังถ้าเปิดอีก8โปรเจกต์นะครับ 15,000 ล้านเนี่ยเขาก็คิดว่าเกินเป้าแน่นอนนะครับ backlog ปัจจุบันเนี่ยรองรับรายได้ปีนี้ไปทั้งหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเรื่องกำไรปีนี้เติบโตเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับสำหรับ Q2 นี่จะมียอดโอนที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับก็จะมียอดโอนเนี่ยผลักดัน ในส่วนของรายได้ประมาณ 78% Q on Q 313% Year on Year เพราะฉะนั้นงบ Q2 ก็จะเป็นงบที่ดีด้วยสำหรับปีหน้านี่มี backlog รองรับแล้ว 66% นะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยถ้ามองโปรเจกต์ที่ขายครึ่งปีหลังเนี่ยก็จะมีบางส่วนไปเข้าปีหน้าก็ยังต้องลุ้นอยู่อีกนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นกำไรปีหน้าน่าโต 14% กำไรปีหน้าโตชัดเจนมากขึ้นนะครับเราก็เลยปรับ ราคาพื้นฐานไปอิงกับกำไรปีหน้าเลยปรับราคาพื้นฐานขึ้นเป็น 20 บาท 75 สตางค์ราคาหุ้นเนี่ย เริ่มที่จะแพงน้อยลงนะครับหรือว่ามีราคาหุ้นนี่เกินราคาพื้นฐานไม่มากนะครับเลยปรับคำแนะนำขึ้นจาก ทยอยขายเป็นถือนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ